สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องลุงสีฟาร์มงัวนะครับเนาะ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งการอยู่ของงัวน้อยแรกเกิดครับ โอเคครับแต่ก็ผู้ใดที่เบิ่งอยู่ก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเนาะ แล้วก็ผู้ใดอยากรู้อิหยังก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ว่าอยากให้ผมเฮ็ดหยังเดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่งครับ โอเคครับมื้อนี้ครับ งัวน้อยแรกเกิดนะครับเนาะ ที่เขามา ที่อยู่ไสนะครับเนาะ โอเคครับไปเบิ่งเลยครับนี่ครับนี่เป็นงัวแรกเกิดนี่ตัวนี้อยู่นี่แม่อยู่นี่ห้องนี่คอกนี่ เป็นคอกล้อคอดอยู่20ตัวนะครับเนาะ เพราะแต่มันเกิดแล้ว เขาก็ให้นมอยู่นี่ก็ได้หรือเขาจะไปให้อยู่ในคอกอนุบาลก็ได้แต่ว่า มื้อนี้ให้แล้วให้เสร็จแล้วอยู่นี่ พอถ้าเขาเสร็จแล้วอยู่นี่เขาก็ต้อง ใส่รถเข็นมา ที่เขาเตรียมคอกไว้เด้ นี่ครับเขาก็สิเข้ามานี่ นี่สิสำหรับงัวแรกเกิดสิอยู่นี่ คือ ถ้าเกิด มื้อแรกก็ต้องเอาไว้ที่แถวนี้อยู่หมู่ก็ได้แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นหลายมื้อแล้ว ประมาณ10มื้อแล้ว อันนี้ก็เบิ่งคือ เขาสิจัดเตรียมมาแบบนี้คือมันสิมียาง แล้วก็จะมีเฟียง แล้วก็จะมีกรงนะครับแล้วกรงมัน วันนี้ก็สิไล่มันตามมือเลย อันนี้วันที่ 17นี่วันที่18นี่มื้อนี้วันที่18ตัวนี้วันที่18แล้วตัวที่อยู่หั่นผมสิเอาเข้ามานี่ นะครับนะ ถ้าตัวใดเป็นตัวผู้ ตัวผู้ก็สิหูขาวเห็นล่ะหูขาวตรงไหน เขาจะยิงเบอร์ตัวนี้ อันนี้คือเป็นตัวแม่นะครับเนาะนี่ อันนี้คือหูเหลืองหูนี่สิอยู่นี่อีกประมาณ2มื้อ3มื้อครบประมาณ2วีค2อาทิตย์ ค่อยสิไปข้างนอกครับเนาะ เห็นบ่หมู่นี้มันอยู่ไปอยู่มานี่มันสิจืดเด้เขาก็ต้องเอาเฟียงใหม่อะมาใส่มาใส่มาใส่ให้มัน ไม่ต่อมือแต่ว่ามื้อนี้บ่ยังได้ใส่เห็นบ่ แล้วก็ พอตอนเขาเอามานี่แล้วเขาก็ ให้นมเช้าแลงเช้าเช้าบ่าย พอเช้าบ่ายถ้าเป็นตัวผู้ก็อยู่อีกประมาณ5มื้อที่5มื้อ ก็ต้องเอาออกไปข้างนอกครับเนาะ มาเบิ่งพี่ต่อครับ มื้อนี้มันเป็นเขามาซื้อตัวผู้พอดีก็เลยต้อง เอาออก ขายตัวผู้ อยู่นี่ตัวผู้อยู่5มื้อขี้มันก็สิบ่ค่อยเปียกปานใด เราก็ต้องเอาทำความสะอาดออก เพื่อสิให้ตัวอื่นที่ออกใหม่เข้ามาอยู่หมู่นี้เขาสิล้างออกเบิดเลยใส่น้ำใส่สไลด์ใส่หยัง ล้างพื้นออกเบิดเฟียงก็สิเอาออกอ่ะตัวนี้มันเป็นตัวแม่เนาะตัวแม่ ตัวนี้เป็นตัวผู้เห็นบ่ตัวผู้นี่ตัวแม่ อันนั้นเป็นตัวผู้เห็นบ่ แต่ว่าที่เขาอยู่นี่ก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวนี้เป็นตัวผู้เขาขายตัวผู้ออกหนึ่งสองแล้วก็อยู่นี่ อีกสองสามตัว แล้วตัวแม่ที่5มื้อนี่จักมื้อนี่ประมาณ5มื้อนี่ ประมาณ7-8มื้อก็เอาออกไป สู่คอกที่หนึ่งนี่เริ่มสิออกมาอยู่ข้างนอกแล้วมื้อนี้ คือออกมาอยู่ข้างนอก กินอาหาร หัวอาหารกับเฟียง กับเฟียงข้นเฟียงหยังอาหารข้นนะหมู่นี้ก็สิอยู่นับตั้งแต่คอกที่ 1ไปคอก 2คอก 3คอก 4คอก 5คอก 6คอก 7คอก 8วันนี้คอก 9พอคอก 9พอเก้าเราไปคอก 10คอก 10ก็มาคอกงัวคลอดอยู่หม่องนี้นี่แหละครับ ที่เบิ่งคลิปนี้อยู่อ่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำด้วยครับเนาะมีหยังฝากไว้ในข้อความนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิมาตอบหรือผมสิมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งมื้อนี้ก็ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับนี่ไลฟ์เบิ่งครับสวัสดีครับ